สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับก็คือบทนำของคอร์สโรตีสไตล์ปากี บทนำของคอร์สโรตีสไตล์ปากีก็คือบทเตรียมอุปกรณ์นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย อย่างแรกที่ต้องเตรียมนะครับก็คือตัวคุณเองตัวคุณเองเนี่ยจะต้องมีความเชื่อกันว่าคุณทำได้ คุณทำได้มันเป็นเรื่องไม่ยากคุณทำได้ พอคุณเชื่อแบบนี้แล้วคุณก็ จะทำได้ ต่อให้คุณฝึกยังไงหรือว่าต่อให้คุณทำผิดพลาดคุณก็จะทำใหม่ทำจนได้นั่นแหละครับ ต่อมาก็มาเริ่มเตรียมอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็เริ่มตั้งแต่อุปกรณ์สำหรับการนวดแป้ง อันแรกหรือว่าหนึ่งก็คือ พื้นที่สำหรับนวดแป้ง ใช้เป็นกระมัง กระมังสำหรับนวดแป้งนะครับใช้เป็นกระมังสแตนเลสก็ได้ หรือว่าใช้เป็นกระมังพลาสติกก็ได้ที่ผมเอาใบใหญ่ๆมาให้ดูนะครับคุณก็เตรียมใบใหญ่ๆนั่นแหละครับเพราะว่า ตอนที่เรายังนวดไม่เก่งเนี่ย มันจะเลอะเทอะครับมันกระเด็นถ้าเราใช้ใบเล็กเนี่ยมันกระเด็นหกเลอะเทอะ เดี๋ยวพอคุณเก่งแล้วคุณค่อยลดขนาดลงเหลือใบแค่นี้ก็พอ อย่างที่สองพื้นสำหรับคลึงแป้งพื้นสำหรับคลึงแป้งเนี่ย ถ้าคุณมีโต๊ะที่บ้านที่เป็นหน้าสแตนเลสก็ใช้แบบนั้น หรือถ้ามีโต๊ะที่เป็นหน้าฟอร์ไมก้าก็ใช้แบบนั้นก็ได้ ถ้า ไม่มีคุณก็ใช้เป็นถาด สแตนเลสก็ได้หรือว่าถาดอลูมิเนียมก็ได้ แต่ถ้าแนะนำก็คือใช้เป็นถาดสแตนเลส หรือเป็นถาดพลาสติกก็ได้นะครับ เวลาที่ว่าคุณคลึงแป้งเนี่ยคุณก็หงายถาดขึ้นแล้วคลึงด้านนี้ หรือคุณจะสั่งทำ แผ่นสแตนเลสแบบนี้ก็ได้ ตัวนี้ผมสั่งทำมาได้20 กว่าปีแล้วตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มหัดทำโรตี เป็นไม้อัดนะครับเป็นไม้อัดแล้วเราก็เอาไปหุ้มสแตนเลส ใช้ทนมากครับใช้คุ้มเลยละ ต่อมาพอเรานวดแป้งแล้วเราคลึงแป้งแล้วเราก็จะต้องมีที่เก็บ ก็คือกล่องพลาสติกทรงสูงเอาไว้เก็บแป้ง แป้งเป็นก้อนใหญ่ๆนั่นนะครับเรามาเก็บในกล่องนี้ แล้วก็ พอเรา เก็บแป้งก้อนใหญ่ๆไว้ในกล่องพลาสติกทรงสูงแล้วเวลาที่เราแบ่งแป้งเนี่ย ปั้นเป็นลูกเล็กๆเนี่ยเราก็จะต้องมีกล่องพลาสติกสำหรับเก็บแป้งที่ปั้นเป็นลูกเล็กๆไว้แล้ว ก็ใช้เป็นกล่องพลาสติกทรงแบบนี้นะครับ ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ เก็บได้เยอะดี ต่อไปก็เป็นพวก ตะกร้อมือ ตะกร้อมือนี่จะใช้เป็นอันใหญ่ก็ได้หรืออันเล็กก็ได้ แล้วก็อุปกรณ์ชั่งตวงนะครับก็จะมีชุดถ้วยตวง ชุดช้อนตวง แล้วก็ เหยือกตวง เหยือกตวงนี่แนะนำให้ดูที่สเกลชัดๆนะครับ แล้วก็ถ้วยตวง ถ้วยตวงแบบนี้ ชุดถ้วยตวงนี่แนะนำให้มี 2-3 ชุดนะครับเพราะว่าบางทีเราต้องเอาไปตวงของเปียกและเอาไปตวงของแห้ง แล้วก็กิโลนะครับกิโลชั่งแป้ง กิโลชั่งแป้งเนี่ยคุณจะซื้อเป็น1กิโลก็ได้หรือว่าครึ่งกิโลก็ได้ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะซื้อเป็น1กิโลไปเลยนะครับซื้อทีเดียว นวดแป้งไปแล้วต่อไปก็เป็นอุปกรณ์สำหรับการทอด อุปกรณ์สำหรับการทอดโรตีก็เริ่มตั้งแต่ กระทะครับกระทะนี่ใช้เป็นกระทะตูดแบน จะใช้เป็นเคลือบร่อนก็ได้หรือไม่เคลือบร่อนก็ได้ สำหรับใครที่ บ้านมีกระทะโรตีแบบเป็นกระทะเหล็กเนาะก็ใช้แบบนั้นนั่นแหละครับ แล้วก็ตะหลิว ตะหลิวนี่แนะนำให้เตรียมไว้2อันนะครับ ที่คลึงแป้ง ที่คลึงแป้งเนี่ย จะมีแบบรุ่นที่ว่า ตรงกลางหมุนได้กับตรงกลางหมุนไม่ได้คือตรงแกนเนี้ยหมุนได้ กับแบบหมุนไม่ได้ ใช้แบบไหนก็ได้นะครับ แล้วก็พื้นผิวสำหรับการฟาดแป้งหรือพื้นผิวสำหรับการคลึงแป้ง ถ้าที่คุณเตรียมไว้เป็นโต๊ะก็ใช้ได้เลยเป็นโต๊ะสแตนเลสโต๊ะหน้าฟอร์ไมก้า แต่ถ้าคุณใช้เป็นถาดแบบนี้ เวลาที่คุณฟาดแป้งให้คุณคว่ำถาดลง แล้วก็ฟาดแป้งข้างบนนี้แต่ถ้าคุณจะคลึงแป้งอย่าไปคลึงบนนี้นะครับมันจะบุบ ให้หงายถาดขึ้นแล้วก็คลึงแป้ง หรือคุณจะเตรียมเป็น แผ่นสแตนเลส แบบนี้ แบบที่ผมให้ดูเมื่อกี้ก็ได้ แล้วก็ขวดน้ำมัน หรือว่าหลอดน้ำมันนั่นแหละครับก็คือเราเอาน้ำมันเนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนคุณทำน้ำมันเนยสำหรับการทอดโรตีของร้านโรตีปากี หรือของโรตีสไตล์ปากีแล้วเนี่ย คุณจะต้องเตรียมหลอดสำหรับใส่น้ำมันไว้หลอดแบบนี้นะครับแล้วที่จุกก็จะเป็นจุกที่บีบออกเนาะ ดูว่าอย่าไปให้รูใหญ่เกินนะครับ เดี๋ยวจะใช้น้ำมันเยอะเกิน โรตีสไตล์ของเรานี่ใช้น้ำมันน้อยนะครับ ที่เหลือก็เป็นพวกชุดอุปกรณ์เตาแก๊ส ต่อไปก็เป็นวัตถุดิบในการทำโรตี ก็เริ่มตั้งแต่แป้ง แป้งจะใช้เป็นแป้งสาลีก็ได้ แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ น้ำตาลทรายใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ น้ำตาลทรายแดงก็ได้ เกลือใช้เป็นเกลือแกงนะครับ สัดส่วนจะพอดีสำหรับสัดส่วนที่ผมให้ไว้ เนยมาการีน เนยมาการีนที่ผมใช้นะครับ และที่ผมแนะนำให้ลูกศิษย์ของผมใช้ก็คือ มาการีนยี่ห้อเชส จะเป็นเชสกลิ่นเนยสด เขียนว่าเนยเทียมสูตรกลิ่นเนยสดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำมันเนย แล้วก็น้ำมันพืช น้ำมันพืชของเราใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะครับ ใช้น้ำมันปาล์มจะยี่ห้อมรกตเกสร หรือว่ายี่ห้อหยกก็ได้ ไข่นี่จะใช้เป็นไข่ไก่ก็ได้ หรือว่าไข่เป็ดก็ได้นะครับ แล้วก็ยีสต์ใช้แบบนี้นะครับ เป็นยีสต์แห้ง สำหรับแป้งที่มีส่วนผสมของน้ำตาล ก็เป็นฉลากสีแดงเนาะ แล้วสำหรับพวกโรตีนาน เวลาที่ว่าจะทอดเนี่ย เราจะต้องมีกระปุกแป้งด้วย ก็คือกระปุกแบบนี้แล้วก็ใส่แป้งไว้ ทอดแล้วต่อไปพอทอดเสร็จแล้ว ก็จะต้องมี ผ้าตัวนี้เป็นผ้าซับน้ำมัน และก็เป็นผ้าที่เอาไว้ใช้ตบโรตีสำหรับโรตีแผ่นกลม ก็ใช้เป็นผ้าดิบนะครับ ซื้อมา แล้วก็เย็บขอบ แล้วก็พับผืนเล็กๆแบบนี้นะครับ ขนาดก็ฟุตคูณฟุตหรือมากกว่าก็ได้นะครับ จะเป็นฟุตครึ่งคูณฟุตครึ่งก็ได้ เพราะบางทีแผ่นโรตีที่เราทำออกมาเนี่ยแผ่นใหญ่ แล้วคุณเตรียมกระปุกแบบนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเนยใส่ไว้ในนี้ เอามาการีนใส่ไว้ในนี้ แล้วก็ที่ทาเนยก็ใช้เป็นไม้พายเล็กเนาะ แล้วก็ขวดน้ำตาล ขวดสำหรับโรยน้ำตาลทีหลังสำหรับน้ำตาลทรายที่เอาโรยแผ่นโรตีนะครับ ควรจะใช้เป็นน้ำตาลทรายเกล็ดเล็กนะครับ ถ้าเป็นของยี่ห้อลินเนี่ยจะเป็นเกล็ดเล็กนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใช้เกล็ดใหญ่แล้วเนี่ย ลูกค้าบางคนบ่นว่าน้ำตาลทรายติดฟันเนาะ กระดาษห่อโรตี กระดาษห่อโรตีนี่ก็ซื้อได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็แปรงสำหรับทาเนย ก็ประมาณนี้นะครับ ของผมใช้เป็นแปรงซิลิโคนเนาะ คุณจะใช้เป็นแปรงแบบที่เป็นขนสีดำๆนั้นก็ได้ ไม่มีปัญหาครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวก่อนจะทำโรตีแต่ละชนิดเนี่ย ผมก็จะมาเช็คดูว่าอยู่ในอุปกรณ์พวกนี้หรือเปล่า ถ้าไม่มีผมก็จะบอกให้คุณเตรียมเพิ่ม แต่คิดว่าแค่นี้ก็ครอบคลุมแล้วครับสำหรับบทนำวันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ